อ่านลงเสียงแบบใส่สำเนียง ในช่องของ CLaire เวลาคุยใน 3 เรื่องนี้อ่านบรรยายพากย์เป็นความสามารถของคนขายเสียง งานขายเสียงอ่านที่แกพูดถึงคืออ่านตามตัวอักษรทุกตัว ห้ามเติม ห้ามตก ห้ามผิด คืออะไร ห้ามเติมคำที่เขาไม่มี ห้ามอ่านตกหล่นแม้แต่คำเดียว นี่คือกฎเหล็กสำหรับงานขายเสียงอ่านค่ะ หน้าที่ของเราคืออ่านให้ถูกต้องเป๊ะทุกคำ แล้วเราจะใช้เสียงอ่านแบบธรรมดาเหรอคะ อ่านธรรมดาก็ได้ไม่ผิด แต่เสียงอ่านของเราจะแตกต่างจากคนอื่นตรงไหน คลิปนี้ก็เลยมาคุยเรื่องการอ่านแบบใส่สำเนียง การอ่านแบบใส่สำเนียงถ้าไม่มีผลกระทบกับกฎเหล็ก 3 ข้อที่แค่พูดไปแล้วนะคะ ห้ามเติม ห้ามตก ห้ามผิด การใส่สำเนียงก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด และการใส่สำเนียงในเสียงอ่านของเรา ช่วยให้ผลงานอ่านลงเสียงของเราแตกต่างกว่าคนอื่น และน่าสนใจกว่าคนอื่น รวมถึงเป็นเสียงอ่านที่มีเอกลักษณ์สำหรับท่านที่ส่งคำถามมานะคะ ถามว่าเวลาลงเสียงอ่านแล้วไม่แน่ใจ จะใส่สำเนียงไปได้ไหม จะใช้เสียงสูงๆต่ำๆเยอะได้ไหม ไม่มีข้อห้ามใดๆ ไม่ว่าจะอ่านภาษาอะไร ก็ใส่สำเนียงไปในเสียงอ่านได้ทั้งนั้นนะคะ สำเนียงอ่านมักเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าใครจำได้ตอนเด็กๆ ถ้าคุณครูให้อ่านหนังสือพร้อมกัน เราต้องอ่านรอเพื่อนๆ อ่านทีละคำค่ะ อ่านให้พร้อมกันนั่นแหละค่ะ เกิดสำเนียงแล้ว ในที่นี้ใครจะเรียกว่าสำเนียงการอ่านแบบหมู่ดีไหมเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครนึกไม่ออกเดี๋ยวจะอ่านเป็นตัวอย่างให้ดู โครงการ Google Serve ของ Google ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทำงานเป็นอาสาสมัครภายในสัปดาห์เดียวกันของทุกปี โดยบริษัทอนุมัติการลาพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ตอนเด็กๆเราอ่านพร้อมเพื่อนเราจะอ่านทีละคำแบบนี้ใช่ไหมคะ การอ่านทีละคำแค่ถือว่ามันก็เป็นสำเนียงแบบหนึ่งเหมือนกันนะ แต่แน่นอนมันฟังเหมือนเด็กอ่านใช่ไหมคะ งานขายเสียงอ่านเราจะอ่านเหมือนเด็กไม่ได้ นี่คือสิ่งยืนยันว่าสำเนียงอ่านแบบผู้ใหญ่ก็ต้องแตกต่างจากสำเนียงอ่านของเด็กและต้องมีความน่าสนใจมากกว่าด้วย รวมถึงใส่ทักษะการสร้างสำเนียงอ่านเข้าไปได้ด้วย ทุกครั้งที่ออกเสียงอ่านมันจะเกิดสำเนียงขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วทำไมเราไม่ทำสำเนียงอ่านของเราให้มัน ขายได้ให้มันน่าสนใจ แทนที่เราจะปล่อยให้สำเนียงอ่านมันธรรมชาติธรรมชาติเกินไป เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมากเกินไป ทำไมเราไม่ดีไซน์สำเนียงอ่านของเราให้น่าสนใจและแตกต่างจากคนอื่นล่ะคะ เกริ่นซะยาวขนาดนี้นะคะ ใครก็ให้คำตอบไปแล้วนะ จากที่คำถามที่ถามมาว่าการอ่านนะใส่สำเนียงเข้าไปได้ไหมนะคะ ใครตอบแล้วนะว่าใส่ได้ แค่ก็ได้เห็นตัวอย่างผลงานบนโลกออนไลน์นะคะ คือเกิดมุมกลับสลับกันนะ งานอ่านใส่สำเนียงซะเยอะเลย แต่งานบรรยายไม่กล้าใส่สำเนียง กลับเป็นสำเนียงอ่านทีละคำ ฟังไม่เป็นธรรมชาติ กลายเป็นฝั่งที่อ่านแต่ใส่สำเนียงเข้าไป น่าฟังมากกว่าอีก แค่นำสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินมาเล่าให้ฟัง และงานบรรยายใส่สำเนียงได้ไหมคำตอบคือต้องใส่และจำเป็นต้องใส่ค่ะ เพราะงานบรรยายส่วนใหญ่จะมีสำเนียงพูดเยอะแยะมากมาย ดังนั้นสำเนียงที่น่าฟังน่าสนใจมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้วางแผนไม่ได้ออกแบบให้เหมาะสมกับเสียงเรา รวมถึงไม่ได้ฝึกซ้อม ให้สำเนียงเราเป๊ะ ให้สำเนียงเราเป็นตัวเองและมีเอกลักษณ์แค่จะมัดรวบสั้นๆเลยว่าการอ่านให้มีสำเนียงมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือ 1. ต้องมีลีลาในการอ่าน ลีลาการอ่านเกิดจากอะไรคะ การลากเสียงไง เติมหางเสียงเข้าไปไงคะ และการเน้นเสียงสูงต่ำทำได้ในการอ่านค่ะ เพราะอะไร การลงเสียงอ่าน อ่านตามตัวอักษรนั้นนะคะ ก็เป็นศิลปะการใช้เสียงอย่างหนึ่งเช่นกัน เป็นสิ่งที่ออกแบบได้และสำเนียงอ่านของคนเราก็มีความคล้ายกันได้นะคะ ใครใช้คำว่าคล้ายเท่านั้นนะ ไม่มีสำเนียงอ่านของใครที่เหมือนกัน 100% ถ้าเปรียบกับนักร้อง เช่นนักร้องที่เป็นเงาเสียงนะคะ เงาก็คือเงา สำเนียงการร้องเป็นเงาเสียงหรือร้องเลียนแบบทำได้แค่คล้ายๆ แต่ไม่ได้เหมือน 100% งานลงเสียงก็เหมือนกันค่ะ สำเนียงการอ่านมีสิทธิ์คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะ ย้ำ เราสามารถสร้างสำเนียงอ่านของตัวเองได้ ให้เป็นสำเนียงที่ฟังแล้วจำได้และอยากฟังซ้ำด้วยนะ เพราะเป็นสำเนียงที่น่าฟังไงคะ แล้วมันก็เลียนแบบกันได้ แต่ใครย้ำหลายคลิปแล้วนะ การใช้เสียงทำงานเพราะอยากมีเสียงเหมือนคนนั้นคนนี้ เหมือนไอดอลของเราไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เพราะคนขายเสียงทุกคนควรจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ควรจะมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ ท้ายคลิปนี้เรามาฝึกกันค่ะ จากตัวอย่างที่ใครอ่านให้ฟังไปแล้ว แบบถ้าเราอ่านตอนเด็กๆ อ่านพร้อมกับเพื่อนๆ เราจะอ่านยังไงนะคะ นั่นคือสำเนียงธรรมชาติมากเลยที่เกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆ แต่ถ้าเราดีไซน์สำเนียงในการอ่าน สามารถดีไซน์ได้หลากหลายมากนะคะ แบบที่ 1 โครงการ Google Serve ของ Google ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทำงานเป็นอาสาสมัครภายในสัปดาห์เดียวกันของทุกปี โดยบริษัทอนุมัติการลาพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ ซึ่งมีโครงการระดับโลกมากมายให้เลือกทำ ตั้งแต่การสนับสนุนความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มี เช่นการตรวจสอบเรซูเม่หรือการฝึกอบรม ไปจนถึงการทำความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างที่ 2 โครงการ Google Serve ของ Google ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทำงานเป็นอาสาสมัครภายในสัปดาห์เดียวกันของทุกปี โดยบริษัทอนุมัติการลาพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ ซึ่งมีโครงการระดับโลกมากมายให้เลือกทำ ตั้งแต่การสนับสนุนความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มี เช่น การตรวจสอบเรซูเม่หรือการฝึกอบรม ไปจนถึงการทำความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างที่ 3 โครงการ Google Serve ของ Google ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทำงานเป็นอาสาสมัครภายในสัปดาห์เดียวกันของทุกปี โดยบริษัทอนุมัติการลาพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ ซึ่งมีโครงการระดับโลกมากมายให้เลือกทำ ตั้งแต่การสนับสนุนความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มี เช่น การตรวจสอบเรซูเม่หรือการฝึกอบรม ไปจนถึงการทำความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม อ่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ CLaire เพิ่งทำเสร็จไปนะคะ เขาต้องการให้ CLaire เล่นเสียงเยอะๆนะ ซึ่งเป็นงานที่นำมาเผยแพร่ไม่ได้นะคะ แต่ CLaire จะมาอ่านให้ดูจากตัวอย่างนี้นะ โครงการ Google Serve ของ Google ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนทำงานเป็นอาสาสมัครภายในสัปดาห์เดียวกันของทุกปี โดยบริษัทอนุมัติการลาพักเพื่อทำกิจกรรมนี้ ซึ่งมีโครงการระดับโลกมากมายให้เลือกทำ ตั้งแต่การสนับสนุนความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มี เช่น การตรวจสอบเรซูเม่หรือการฝึกอบรม ไปจนถึงการทำความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นตัวอย่างที่แตกต่างจาก 2-3 ตัวอย่างแรกเลยนะ คือเขา request มาเลยนะคะ นี่คือการใส่สำเนียงในงานอ่าน ถ้าเราทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการ เราก็จะได้งานชิ้นนั้นนะคะ